ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป Star Wars คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่หลังจากจบเหตุการณ์ Jedi Civil War เลเว่นก็ฝันร้ายถึงจักรวรรดิซิธของวิชิเอตที่ตัวเองจำไม่ได้เพราะถูกลบความจำไปแล้ว เขาเลยตัดสินใจทิ้งบัสทิล่าที่กำลังท้องเพื่อออกตามหาที่มาของฝันร้ายนี้ แต่กลับถูกดาร์ธไนลิสจับตัวไป ส่วนมีตราซูลิกที่เข้าร่วมกับเลเว่นใน Mandalorian Wars ก็ถูกตัดขาดจากพลังและโดนขับออกจากนิกายไป แต่นั่นก็เป็นแค่มุมเดียวของเรื่องที่เกิดขึ้นครับ เพราะในช่วง Jedi Civil War ไม่ได้มีแค่เรเว่นที่เจอกับเหตุการณ์สำคัญ ตัวละครอื่นๆก็กำลังเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกัน เราเลยจะทดเรื่องของเลเว่นกับซูลิกเอาไว้ในใจ และไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครอื่นกันบ้างครับ ย้อนกลับไปในช่วงก่อนจะเกิดสงคราม เครอาที่เป็นนักประวัติศาสตร์ของนิกายเจไดเป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์หลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือเรเว่นทำให้เมื่อเรเว่นขัดคำสั่งนิกายด้วยการนำเจไดจำนวนมากเข้าสู่สงครามแมนดาลอเรียน และเข้าสู่ด้านมืดในเวลาต่อมา สมาชิกสภาเจไดโดยเฉพาะอาจารย์อาร์ทริสที่เคร่งครัดกับกฎของนิกายเป็นอย่างมาก และเธอยังนับถือในตัวของซูริกอีกด้วย เมื่อเห็นว่าซูริกขัดคำสั่งของนิกายตามเรเว่นไป อาร์ทริสเลยโทษว่าที่ลูกศิษย์ของเครอาทุกคนขัดคำสั่งนิกายและเข้าสู่ด้านมืด เป็นเพราะการสอนที่ล้มเหลวของเครอา ซึ่งส่วนหนึ่งการสอนของเครอาก็มีความแปลกแยกจากเจไดส่วนใหญ่ เพราะเธอต้องการศึกษาธรรมชาติที่แท้จริงของพลังไม่ใช่แค่ด้านสว่างหรือด้านมืด และลูกศิษย์ของเธออย่างเรเว่นก็ได้รับแนวคิดนั้นไปด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เธอถูกขับออกจากนิกายไป เครอาที่อยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้เรเว่นจมลงสู่ความมืดจึงเดินทางตามรอยเขามา จนเจอกับโรงเรียนซิธโบราณที่เรเว่นเคยใช้เป็นฐานในซากดาวมาลาคอร์ 5 และได้เจอกับซิธ assassin ที่เรเว่นทิ้งเอาไว้ เมื่อรู้ว่าเครอาเป็นอาจารย์ของเรเว่นพวกซิธก็ไม่โจมตี และได้มอบตำราซิธโบราณให้เธอศึกษา ซึ่งความรู้ในตำรานี้ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาได้ แต่จะมองเห็นได้ผ่านพลัง Force เท่านั้น เครอาที่ตาบอดและมองทุกสิ่งผ่านพลัง Force อยู่แล้ว จึงสามารถอ่านมันได้ ตำรานี้ทำให้เธอพบว่าพลัง Force มันมีอะไรมากกว่าที่พวกเธอถูกสอนต่อๆกันมามาก และมองว่าเหล่า Force Sensitive กำลังถูกหักหลัง และเลเว่นก็ไม่ได้จมลงสู่ความมืดด้วย แต่เขากำลังเข้าใกล้พลังที่ยิ่งใหญ่กว่าต่างหาก ตั้งแต่นั้นเครอาก็ละทิ้งชื่อเก่าและกลายเป็นดาร์ธเทรยา Lord of Betrayal เจ้าแห่งการหักหลัง แล้วเทรยาก็ใช้โรงเรียนซิธโบราณแห่งนี้เพื่อเผยแพร่ความรู้และสานต่อสิ่งที่เรเว่นได้ทำเอาไว้ แต่ด้วยความที่เทรยาเคยเป็นอาจารย์ของเรเว่นมาก่อนทำให้กองทัพซิธของเรเว่นที่กระจัดกระจายกันไปพากันมาติดตามเธอ จากนั้นเทรยาก็เริ่มตามหาคนที่มีพลัง Force ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่มาลาคอร์ 5 จนได้เจอกับ2ซิธลอร์ดที่มีฝีมือ นั่นคือดาร์ไซออน Lord of Pain เจ้าแห่งความเจ็บปวด และลอร์ดไนฮิลัส Lord of Hunger เจ้าแห่งความหิวโหย ที่อยากจะสร้างนิกายซิธขึ้นมาใหม่เหมือนกัน เทรยาจึงรับทั้งสองคนมาเป็นลูกศิษย์และกลายเป็นกลุ่มซิธไทรอัมวิเลตแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็พบว่าเป้าหมายของเทรยานั้นแตกต่างจากของไซออนและไนฮิลัสอย่างสิ้นเชิง เพราะในขณะที่เทรยาอยากจะสานต่อสิ่งที่เรเว่นทำเอาไว้ ไนฮิลัสกลับอยากเติมเต็มความหิวกระหายของเขา ส่วนไซออนก็อยากทำสงครามกับเจได ทำให้หลังจากที่เทรยาสอนพลังกลืนกินดวงดาวให้กับไนฮิลัส เธอก็ถูกลูกศิษย์ทั้งสองคนหักหลังโดยการตัดเธอออกจากพลังฟอร์สและขับไล่เธอออกมาเพราะพวกเขามองว่านี่คือสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายซะอีก จากนั้นไนฮิลัสก็สถาปนาตัวเองเป็น Dark Lord of the Sith และเริ่มแผนการฆ่าล้างเจไดทำให้เจไดเกือบทั้งหมดถูกฆ่าตาย ส่วนคนที่ไหวตัวทันก็พากันไปซ่อนตัว จนในที่สุดจักรวาลก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีเจไดหลงเหลืออีกต่อไป ขณะที่เทรยาที่โดนหักหลังก็ออกมาจากดาวมาลาคอร์ 5 เธอกลับมาใช้ชื่อเครอาอีกครั้งและออกตามหามีตราซูลิกที่สามารถเชื่อมพลังเข้ากับคนที่เธอใกล้ชิดได้ง่าย ยิ่งทั้งสองฝ่ายทรงพลังมากเท่าไหร่ พลังที่เชื่อมถึงกันก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเครอาก็คิดจะเชื่อมพลังกับเธอ และจะใช้พลังนี้สร้างความเสียหายในพลังฟอร์สที่ยิ่งใหญ่กว่าตอนเหตุการณ์ที่มาลาคอร์ 5 ซะอีก เป็นความเสียหายที่จะคงอยู่ไปตลอดกาลจนไม่มีใครสามารถใช้พลังฟอร์สได้อีกเลย ตัดกลับมาที่ซูริก หลังจากถูกขับไล่ออกมาได้ 10 ปี อาทริสก็ขอให้เธอกลับมาในพื้นที่ของสาธารณรัฐ และได้ปล่อยข่าวนี้ออกไปเพื่อใช้ซูริกที่ฝ่ายซิธเข้าใจว่าเป็นเจไดคนสุดท้ายเป็นเหยื่อล่อ ให้ซิธที่อยู่เบื้องหลังการฆ่าล้างเจไดยอมเผยตัว ดาร์ธไซออนจึงนำคนมาตามล่าเธอ แต่เครอาเองก็ขับยานอีบอนฮอคที่เคยเป็นของเรเวนมาตามหาซูริกด้วยเช่นกัน และเกิดการต่อสู้กันขึ้นทำให้ในระหว่างที่ซูริกโดยสารยานฮามิงเกอร์ของสาธารณรัฐเพื่อเดินทางไปดาวเทลอสโฟเพื่อพบกับอาทริส ยานของเธอก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากยานอีบอนฮอคและพบผู้รอดชีวิต2คนหมดสติอยู่บนยานลำนั้น ซึ่งก็คือดาร์ธไซออนและเครอาอาจารย์ของเรเวนที่ซูริกไม่รู้จัก ซึ่งในตอนนั้นนักฆ่าของไซออนก็ได้แอบขึ้นมาบนยานฮาบิงเกอร์แล้วด้วยเช่นกัน ในช่วงเวลาเดียวกันซูริกก็ถูกหุ่น HK-50 ที่กลุ่มอาชญากรจากดาวนาชาดาส่งมาวางยาสลบเพื่อจับเธอไปแลกกับค่าหัวเจไดเหมือนกันทำให้เมื่อไซออนฟื้นขึ้นมาทีมของเขาก็ไล่ฆ่าทุกคนบนยาน แต่เครอาก็พาซูริกหนีขึ้นยานอีบอนฮอคหนีออกมาได้ และมาหลบอยู่ที่เมืองเปกาซัส 2 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเกม Star Wars Knights of the Old Republic 2 ครับ หลังจากซูริกฟื้นขึ้นมาพลังของเธอกับเครอาก็เริ่มเชื่อมถึงกัน ไม่นานกลุ่มของไซออนก็มาถึง แต่ทั้งคู่ก็ขึ้นยานอีบอนฮอคหนีออกมาได้ทัน โดยแลกกับการที่เครอาได้รับบาดเจ็บ จากการถูกไซออนตัดมือข้างซ้ายไป ซึ่งซูริกที่พลังค่อยๆเชื่อมกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ก็สัมผัสความเจ็บปวดของเครอาได้ด้วย หลังจากหนีออกมาได้เครอาก็เกลี้ยกล่อมชวนให้ซูริกมาร่วมทีม เพราะจากพลังที่เชื่อมถึงกันเป็นไปได้ว่าหากฝ่ายหนึ่งตายอีกคนก็น่าจะตายไปด้วย ระหว่างนั้นเครอาก็จะสอนวิถีของพลังให้กับซูริก เพื่อที่เธอจะได้กลับมาเชื่อมต่อกับพลังฟอสไปด้วยทำให้ซูริกกลายเป็นลูกศิษย์ของเครอาอย่างไม่เป็นทางการ แล้วทั้งคู่ก็ได้บอกตามหาเจไดที่ซ่อนตัวอยู่ เพื่อให้มาช่วยกันต่อสู้กับไนฮิลัสและไซออน ระหว่างนั้นทีมของซูริกก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเครอาเชื่อว่าเป็นเพราะความสามารถในการเชื่อมพลังกับผู้อื่นของเธอ จนในที่สุดพวกเธอก็มาถึงดาวดาทูอิน และได้เจอกับสมาชิกสภาเจไดที่ยังเหลือรอด แต่แทนที่จะมาร่วมมือกัน พวกเขากลับมองว่าซูริกนี่แหละคือต้นตอที่ทำให้พลังเสียหาย เพราะความตายของทุกคนบนดาวมาลาคอร์ 5ยังคงติดตามเธอมาด้วย และการที่เธอเริ่มกลับมาใช้พลังได้ก็เป็นเพราะเธอกำลังดูดพลังชีวิตของทุกสิ่งรอบตัว ไม่ต่างกับสิ่งที่ไนฮิลัสทำซึ่งซูริกก็ยอมรับคำตัดสินของสภาแต่โดยดี สภาเจไดเลยพยายามตัดพลังฟอร์สออกจากซูริกอีกครั้ง แต่เครอาก็เข้ามาขวางเอาไว้ และเป็นฝ่ายดูดพลังจากเหล่าอาจารย์เจไดทำให้เธอกลับมาใช้พลังฟอร์สได้แทน และกลับมาเป็นดาร์ธเทรยาอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะแยกจากซูริกที่กำลังหมดสติไป จากนั้นเทรยาก็กลับมาที่ซากดาวมาลาคอร์ 5อีกครั้ง และคิดจะสังเวยตัวเอง ซึ่งจะทำให้ซูริกต้องตายไปด้วย เพื่อสร้างความเสียหายในพลังครั้งใหญ่ตามแผนที่ได้วางเอาไว้ แต่เธอกลับยังไม่ลงมือทำและรอเพื่อที่จะได้เจอกับซูริกอีกครั้งหนึ่งก่อน เมื่อฟื้นขึ้นมาซูริกก็เดินทางตามรอยเทรยามาที่ดาวทีลอสโฟและได้เจอกับอาร์ทริสที่ศึกษาซิธโฮโลครอนเพื่อที่จะได้เข้าใจศัตรู จนตัวเธอเองได้เข้าสู่ด้านมืด และต้องการจะเป็นดาร์ธเทรยาคนใหม่ ซึ่งเธอก็ตั้งใจจะฆ่าซูริก และจะตามไปกำจัดพวกซิธต่อ แต่ซูริกเป็นฝ่ายชนะ อาร์ทริสเลยเล่าทุกอย่างให้ซูริกฟัง ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เธอวางเอาไว้ และเป้าหมายของเทรยาที่จะทำลายทุกสิ่ง ซึ่งอาร์ทริสเชื่อว่าความผูกพันที่เทรยามีต่อซูริกนั้นเป็นของจริงทำให้ซูริกเป็นคนเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการซูริกก็ไว้ชีวิตอาร์ทริสและตามเทรยาไปดาวมาลาคอร์ 5ส่วนอาร์ทริสก็จะรอรับโทษจากสภาที่จะถูกตั้งขึ้นมาใหม่ ซึ่งตัวเธอคิดว่าด้วยความผิดนี้เธอเองก็ควรจะถูกขับไล่ออกจากนิกายด้วยเช่นกัน แต่ระหว่างทางซูริกจะได้เข้ามาช่วยกองยานของสาธารณรัฐ เพื่อขัดขวางไม่ให้ไนฮิลัสกินดวงดาวทีลอสเข้าไป ซึ่งการเจอกันของซูริกกับไนฮิลัสเป็นแผนที่เทรย่าวางเอาไว้ เพราะก็เป็นเธอนั่นแหละที่ปล่อยข่าวเรื่องที่เจไดอยู่บนดาวเทลอสทำให้ซูริกมาเจอกับไนฮิลัสระหว่างเดินทางมาหาเธอพอดี แต่ไนฮิลัสทรงพลังเกินกว่าที่ซูริกจะสามารถเอาชนะได้ โชคดีที่วีซัสมา อดีตลูกศิษย์ของไนฮิลัสที่ย้ายมาอยู่ฝั่งซูริกช่วยถ่วงเวลา และใช้พลังฟอร์สที่เชื่อมระหว่างตัวเธอกับไนฮิลัสทำให้เขาอ่อนแอลงจนซูริกสามารถเอาชนะมาได้ เมื่อจบเรื่องซูริกก็เดินทางไปซากดาวมาลาคอร์ 5ต่อ แต่เธอก็ถูกดาร์ไซออนที่ย้ายกลับมาอยู่ข้างเทรยาขวางเอาไว้ เพราะตอนนี้เขาเหลือแค่เธอคนเดียวแล้ว ซึ่งไซออนก็ดูเหมือนว่าเขาจะชอบซูริกและไม่อยากทำร้ายเธอ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องต่อสู้กันอยู่ดี แต่ถึงจะชนะไซออนมาได้หลายครั้ง เขาก็ยังลุกขึ้นมาได้ เพราะพลังของไซออนคือการใช้พลังด้านมืดทำให้ร่างกายของเขาฆ่าไม่ตาย ร่างกายของไซออนจึงเต็มไปด้วยบาดแผล และดูเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆอยู่ตลอด แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง แต่หลังจากชนะได้เป็นครั้งที่ 4 ซูริกก็กล่อมให้ไซออนเชื่อได้สำเร็จว่า การมีชีวิตอยู่และต้องเจ็บปวดอยู่ตลอดของไซออนคือความทรมานที่เขาไม่สมควรได้รับทำให้เขายอมปล่อยตัวเองจากพลังฟอร์สและตายไปโดยสมัครใจ จากนั้นซูริกจะเดินทางเข้ามาด้านในต่อ และได้เผชิญหน้ากับเทรยาซึ่งจนถึงตอนนี้ซูริกก็ยังอยากช่วยอาจารย์ของเธออยู่ แต่เทรยาก็อธิบายว่าเป้าหมายสูงสุดของเธอคือการปลดปล่อยจักรวาลนี้จากพลังฟอร์สที่กุมชะตาของทุกชีวิตในจักรวาลเอาไว้ แต่การจะทำแบบนั้นได้เทรยาจำเป็นจะต้องละทิ้งทุกสิ่ง เพื่อที่ตัวเธอจะได้บริสุทธิ์ที่สุดก่อนที่เธอจะสละตัวเอง เธอเลยต้องตัดซูริกทิ้งด้วย ทั้งคู่เลยต่อสู้กัน ซึ่งนอกจากซูริกจะตัดมือข้างที่เหลือของเทรย่าได้แล้ว พลังที่เชื่อมระหว่างทั้งสองคนยังถูกตัดขาดไปด้วย เมื่อรู้ว่าซูริกจะไม่ต้องตายไปพร้อมกับเธอแล้ว เทรย่าก็บอกให้ซูริกฆ่าเธอซะ แต่ซูริกไม่ยอมฆ่าอาจารย์ของตัวเอง เทรย่าเลยลุกขึ้นมาและใช้พลัง Force ควบคุม lightsaber มาสู้กับซูริกต่อทำให้ซูริกไม่มีทางเลือกนอกจากฆ่าเทรย่าที่ตั้งใจจะจบเรื่องนี้ด้วยความตายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ได้ แต่ก่อนจะตายเทรย่าได้มองอนาคตผ่านพลัง Force เพื่อเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เธอจะให้กับซูริก ซึ่งก็จะเป็นอนาคตของหลาย ๆ ดวงดาวที่เราได้ไปในเกมภาคนี้ และอนาคตของเพื่อนๆภายในทีม แต่ที่สำคัญคือเทรย่าบอกว่าตอนนี้เรเว่นอยู่ที่ Unknown Region ที่ที่ซิธที่แท้จริงกำลังรอสงครามใหญ่ที่ใกล้เข้ามา เมื่อพูดจบเทรย่าก็สิ้นใจ ส่วนซูริกก็ขับยานหนีออกมาก่อนที่เครื่อง Mass Shadow Generator จะทำงานอีกครั้ง เพื่อทำลายซากที่เหลืออยู่ของดาวมาลาคอ 5 ซึ่งเป็นตอนจบของเกม Knights of the Old Republic 2 ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิปแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ